จะพูดถึงคนที่เป็นหนี้แอปเถื่อนในช่วงแรกๆนะครับ จ่ายหนี้ไปยอดแรก แล้วจ่ายไปยอดที่สอง ไอ้ช่วงจังหวะเนี้ยถ้าได้เจอคลิปของยุทธนะครับหรือว่าเป็นเจอไลฟ์สดอะไรต่างๆนะครับหยุดเลยนะครับถ้ามีการชำระในยอดที่สาม หนี้มันเริ่มเพิ่มมากขึ้นเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวกู่ไม่กลับนะครับ เป็นหนี้ยังไงหนี้ในระบบ ของพวกแอปเถื่อนไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นหนี้จากข้างนอกนี่ดิมันเป็นหนี้ของจริงอ่ะเออที่เราเจอกันจริงๆเนี่ยเป็นแบบว่ายืมญาติพี่น้องยืมเพื่อน ยืมคนที่ทำงานอะไรประมาณเนี้ยไอ้นั่นอันนี้ของจริงนะครับแต่ถ้าเป็นพวกแอปเถื่อนอะไรพวกเนี้ยเออมันอยู่ในโลกโซเชียลเอาแอปนู้นมาโปะแอปนี้ยุดไม่ว่าแต่ถ้าเข้าเนื้อขึ้นมานั่นแหละผมสนใจตรงนี้มากกว่า ใครที่อยู่ในช่วงระหว่างเนี้ยเออแบบว่ามีการกู้รอบแรกอ่ามีจ่ายรอบแรกรอบสองแล้วเนี่ย มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่มันยังโดนดอกในช่วงเอ่อระหว่างหลักพันเอ่อพันสองพันเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ถ้ามียอดที่สามเมื่อไหร่ อ้าวแล้วทีนี้เราจ่ายไปปุ๊บมันโอนมาให้คุณอีกอ่ะ สี่ห้ายอดแบบเนี้ย แล้วถ้าคุณยังคิดไม่ได้เนี่ย เฮ้ยไม่ยอมบิดเว้ยพอได้เท่านี้แล้วเออ ต้องบิดแล้วนะต้องพอแล้วนะเนี่ยแหละถ้าเราคิดไม่ได้เนี่ย ยอดมันจะเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นจนมีผลกระทบต่อตัวเราเองแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยพอเราไปกู้หนี้ยืมสินมาในเรื่องของการขยายเวลาผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ยุทธออกมาไลฟ์สดเนี่ยก็ได้เจอคนที่ขึ้นไลฟ์ด้วย มีการจ่ายขยายเวลานะครับ ไม่เป็นผลดีกับตัวเราเลยนะฮะต้นเท่าเดิมดอกเพิ่มมากขึ้นและเงินที่จ่ายไปไม่ได้ไป อะไรอะลดยอดอะไรเลยไม่มีแค่ประวิงรอเวลาให้อาทิตย์หน้าคุณโดนมันทวงอีกรอบ หาจ่ายอีกรอบ ผมถึงบอกว่าเฮ้ยถามจริงๆเงินเดือนเราอะเท่าไหร่สมมุติ สองหมื่น ต่อเดือนแต่คุณสามารถหาให้มันได้อะ สี่หมื่น ต่อเดือนแบบเนี้ย โอ้โหทีนี้หาได้ทั้งทั้งที่เงินเดือนเราทำเนี่ยแค่ สองหมื่น เองอะ โอ้โหแต่หาได้ถึง สี่หมื่น แล้วพอเราไปคิดถึงว่าตอนเราไม่เป็นหนี้สิ เฮ้ยทำไมเราหาต่อเดือนไม่ได้ สี่หมื่น แบบนี้ ใช่ครับเราโดนกดดัน โดนกดดันจากมิจฉาชีพเดี๋ยวถ้าไม่จ่ายนะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีการประจานนะเดี๋ยวจะมีการลงพื้นที่นะ กลัวไงไอเราก็กลัวไง เออเห็นไหมมันมีผลกระทบหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยุทธอยากจะบอกเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับอย่าปล่อยให้หนี้สินตรงนี้มันสูงมากขึ้น ควรบิดตั้งแต่ยอดแรกๆครั้งแรกครั้งสองพอให้อภัยแต่มีครั้งที่สามขึ้นมาเมื่อไหร่ ยอดมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ นะเราเราก็พยายามทำหลายๆคลิปแล้วก็ออกมาไลฟ์สดพูดคุยปรึกษากันมากขึ้นนะครับก็ไม่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยอออยู่ในวังวนแบบนี้นานเกินไป ไม่งั้นจะกู่ไม่กลับในเรื่องของหนี้สิน นะครับในเรื่องของหนี้สินแล้วก็ถ้ายิ่งบิดเร็วแก้ไขเร็ว ชีวิตคุณก็จะเดินหน้าได้เร็ว มันจะดีขึ้นได้เร็วขึ้นแก้ไขได้ไวมากขึ้น พร้อมที่จะทำมาหากินเริ่มต้นใหม่ได้ เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ